อืม
อือ
ไหลบัว
อืม
อืม
เชิญ
อืม
อืม
อร่อยมาก
หวาน
อืม สวัสดีจ้า วันนี้พบกับตั้มมี่btchannel คือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มกับบิ๊กค่ะมาคือเก่าค่ะ จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินยำกุ้งสดกับกุ้งสุกเด้อจ้าเบิ่ง โอ้
เฮ้ย
เด้งๆเด้อยั่วๆเด้อจ้าพี่น้อง กุ้งตัวนี้เด้อจ้าขอบคุณการสนับสนุนจากพี่แตงโมสลักเพชรซีฟู้ดค่ะ ผู้ใดอยู่อุบลเด้อจ้าฝากไปอุดหนุนเพิ่นนำเด้อจ้าเด้อกุ้งเพิ่นสดเพิ่นเด้งแฮงปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยแฮงค่ะ โอเคมื้อนี้ยำกุ้งสด กะสิมีผักเครื่องเคียง มะระขี้นกสำหรับคุณแฟนพี่บักพริกหยวกของของหมักเราผักสลัดนะคะ ค่ะยำใส่ข้าวโพดกับอันเคยเป็นหยังไงนี่
สายบัว
สายบัวจ้ะครั้งครั้งแรกที่เคยกินโอเคจ้ะก่อนจะไปกินนะจ้ะตามฝากกดไลค์กดแชร์เพจตั้มมี่วิธีแชร์ให้ตามนั้นเลยจ้ะเด้อมาขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะจัดไปจ้ะที่รักวันนี้
แล้ว
เดี๋ยวนะ ล้างท้องฆ่าเชื้อก่อน หอนท้องว่าๆโอ้ย
เห็นต้นน้ำ อืม
สดน้ำก่อนดูจักบาท
อืม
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 เป็นไงจ้ะที่รัก
นะ อร่อยมาก
อืม
เอากุ้งสุกแล้วกัน
ขอกุ้งสดนะ
เดี๋ยวข้าวโพด
อืม
อือ
ไหลบัว
อืม
อืม
เชิญ
อืม
อืม
อร่อยมาก
หวาน
อืม
อืมกุ้งหวานมาก
เด้งอ่ะ อืม
อืม
เนื้อแน่นมากเลยค่ะทุกคน
อืม
อืม ผัดว่ากระเทียมโทนอร่อยมาก
อืม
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 บอกหน้ากับไซเด้ออ่ะป๊าป๊าจะมักสมจะก็ ตักเลย อืม อืม ใส่มือเด้อ บ่ถนัด อืม
อร่อย
อืม พักไหม อืม ทำเองคือเก่า
อืม
เนี่ยบอก
เปิดขา
อืม
อร่อยอ่ะ
อืมแล้ว เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเปิดร้านยำให้เมีย <laughs> แต่หัวเนาะ
อืม
อืม
กุ้งหวานมากเลย
อืมกุ้งเด้งมาก อืม
กรุบกรุบ
อร่อย อืม เนื้อโคตรแน่นอ่ะ
อร่อย
ตัวใหญ่แห้ง โลละสามร้อยยี่สิบเด้อพี่น้องเลย เขาบนเด้อแวะใดเด้อค่ะตลาดการเหลืองจ้ะ
บริอวยเมียจ้ะ
เห็นเลย
ย่ำนี่ที่หนึ่งในใจเลย แบบ
<laughs> อืมน่ารัก
แบบ อืม
ซื้อกินบ่ถือใจจักเด้อ บ่ถือใจเรา
ได้น้อยครับ
เล่นไหนพร้อม อืม อืม รสชาติเปลี่ยนไหมตั้งแต่ครั้งแรกไม่เปลี่ยน กุ้งอ่ะ ลูกตำกินโตซะเนี่ยหาโต <laughs> คนใหญ่กินเบิร์ดหาโต อืม
อืม โอ้สายบัว
อืม อืม น้ำแตก
เออ
น้ำแตกจากเลย
อืม
แตกก็ได้
หวาน
อืม มง สะออนไหมกุ้งไงครับ อืม
อืม
<laughs> ไปจะกินไหนอ๋อ
โอ้ อืม
อืม ข้าวโพด
อร่อย
โคตรหวาน เข้ากัน
อืม
อืม คุณสามีแล้ว สดแต่น้ำไหมติดใจน้ำ อืม อร่อยอืมป๊าป๊าอย่างเชียมทน อืมกุ้ง กุ้งสด อืม
กุ้งก็ตัวใหญ่ใหญ่
อืม
แน่น
มันคุณแน่น
อื ม อร่อย
อืม หืม ร้านเรามี อาหารทะเลหลากหลายเลยพี่น้อง ปลาหมึก เกรดซาซิมิค่ะ โคตรเด้งเลย เอามากินนี่ ถ้าไปกินสดด้วยตั้มตั้มกินสดเนาะ เนื้อหวานมาก ถ้ากินแบบ แบบห่อ ห่ออบ เอ้ย ห่อย่างโคตรเด้งอ่ะ
อ่าอืม
ปูสดก็มี อืม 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 นี่เทียมโทน กระเทียมโทนตำซื้ออยู่ ย่องสังหวานเซฟแลนด์นะจ๊ะพี่น้อง อันละหกสิบแปดบาท ได้กระปุกหน่อยๆ ไม่ใหญ่หรอก ปะพอดีกินเนาะ แต่ว่า อยู่น้ำมัน แมคโครที่ก็มี อืม ไงคะ
ติดฟัน
อือ
กัดมันแล้วกินลำบาก
อืม
อืม
อืม อืม อืม
ดู ทำกินเองหมดไม่เยอะเนาะ
อื ม
อืม
เอาอีกแล้วพี่น้อง ถ้าไม่ไปซื้อเขา เราซื้อยำมาสองอย่าง อย่างเดียว ก็ร้อยกว่าบาทละ ร้อยยี่สิบบาท
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็ ร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยกว่าบาทเนาะ เราซื้อมาทำเอง เนี่ยแหละที่ตั้มบ่ค่อยอยากจะซื้อพวกยำ หนึ่ง มันบ่ค่อยคุ้มค่า เพราะว่าตั้มเป็นคนกินหลายเนาะ แต่ว่าซื้อกินได้ไหม ซื้อกินได้ แต่ว่า บ่อยากซื้อ <laughs> มันบ่ค่อยรสชาติบ่ค่อยถูกใจมันนะ อืม อร่อยมาก โคตรฟินอ่ะ อืม อืม ยำ อืม เทให้เขาหน่อยครับ ปะปะ อืม กัดพริกหยวกจะแสบแต่ว่า อืม
พริกหยวกอันนี้กินกับอะไรก็อร่อย
อืม ยิ่งอาหารปิ้งย่างใช่ไหมคะ อืม ดู ว้าย อืม คือหวานแบบ เนื้อแบบฉ่ำมาก นี่ไง กรึบๆดีไหมครับ กรึบมาก เนื้อเหนียวแบบ เนื้อสดอะนะ สดมันสิเป็นเหนียวเหนียวเนาะมันเด้งอะ
มันเด้งมันเด้ง อืม
อืม
ตึงตึง
อืม ใสมาก
อืม
ฮ่ายหน่อยหอนทองวับวับ ดูกุ้ง อืม
กระเทียมโดนแต่ก่อนไม่เคยกินเลยไม่เคยชอบเลย
อืม เฮ้ยพูดต่อฟังอยู่
อืม เพราะกินกับลาบเป็ดไม่ชอบ
เรากระเทียมโทน
อืมกระเทียมอะไรแต่หวานๆเนี่ยในลาบเป็ดไม่ชอบ
กระเทียมดอง
อืม
กระเทียมดอง
เลยเข้าใจว่าความรู้สึกมันเป็นเหมือนกัน
อืม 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 กุ้งโคตรฉ่ำอ่ะ
มาลากินก็ยังกระเสียบไปแล้ว พวกยำยำพวกซีฟู้ดเนี่ย มาล่ามันอร่อย อืม
แบบ
อืม
อร่อย
เป็นโล เริ่มอิ่มละ
อืม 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 หวาน
สายบัวก็กรอบอืม
เข้ากันครับ
ข้าวโพดก็หวาน
คนข้างๆกับหวาน อ๋อ เรื่องอื่นเนาะ กินแบบบ่ได้คุยกันนะ <coughs> บ่ขนาดเฮ็ดบ่ได้เผ็ดปานใดนะพี่น้องยังมาแล้วกินเผ็ดบ่ได้ยังเผ็ดอยู่เกือบไม่เฮ็ดเผ็ดกว่านี้ <laughs> อืมอิ่มละอุ้ยไปสองจอกก็คือเป็นช่วงหน้าใหม่ไหมพี่น้องอืมอืมกรึบๆไหม
ทางเมือบ้านอยู่ไสทางเมือบ้านอยู่ไส
<laughs> เปลือง
นิ่ม
ยุ่ม
อร่อย
อืมสดน้ำจังเบิดเลยไอ้ที่ดอกกัน
อืมกุ้งหมดละ
อืม
เอออืม
อืมนะอืมป้ามาอีกสักกึบดิเมื่อคืนกับใส่ไปผู้เดียว <laughs> สี่ขวด <laughs> จนแบบข้อพับเลยพี่น้อง <laughs> ใส่ผู้เดียวสี่ขวด
ไป
โอ้ my god ร้อนท้องวับวับ <laughs> อืมเดี๋ยวคลิปนี้จ้าพี่น้องยำกุ้งสดสดจ้าขอบคุณพี่แตงโมจากร้านสลักเพชรซีฟู้ดที่เราค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อผู้ใดมาคลิปนี้จ้ากดไลค์กดแชร์ให้ตามได้เลยจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้จ้าตั้มกับบีค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องสวัสดีจ้า